สวัสดีจ้า วันนี้วันสิ้นปีแล้วเนาะ วันนี้ลุงมนก็เรียงของทั้งวันเลยจ้ะ สินค้าที่ขายดีก็จะเป็นประเภทพวกเครื่องดื่มเนาะ อันดับหนึ่งเลย วันนี้ลุงมนก็เรียงสินค้าทั้งวันเลยนะจ๊ะ ลุงมนเป็นไงจ้าวันนี้ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมจ๊ะ <laughs> แล้วก็จะเป็นสินค้าประเภทพวกเครื่องปรุงนะจ๊ะ อันดับที่สอง เพราะว่าเขาก็จะเอาไปทำอาหารการกินนะเนาะ แล้วก็จะมีเป็นพวกขนมขบเคี้ยวอันดับสาม เป็นพวกสินค้าประเภทพวกมาม่า พวก เครื่องใช้ ข้าวสารอาหารแห้งนะจ๊ะ เขาเรียกว่าอะไร ของไปใส่บาตรอะเนาะ แล้วก็จะมี เป็นชุดสังฆทาน ชุด ของขวัญอะไรเงี้ยจ้ะ ที่ไปจับสลากกัน เนาะ ก็จะเป็นประเภทที่ได้ขาย คือพูดง่ายๆเลยทุก ในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย เป็นเทศกาลที่ขายของดีที่สุด ขายของดีที่สุดนะจ๊ะ แต่ ถามว่ายอดขายเนี่ย จะดีไหม สำหรับการเปิดร้านมาก็คือ ก็ไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ ไม่ถือว่าไม่ฟู่ฟ้า คือของที่สต็อกไว้ก็ไม่หมดเลยนะจ๊ะ ก็คือจะยังเหลือ ก็ไม่ได้สต็อกเยอะมากมายนะจ๊ะ แต่ว่าหมายถึงว่าการจับจ่ายใช้สอยน่ะ ก็อาจจะประมาณสัก 50% 70% อะไรประมาณเนี้ยจ้ะ จากที่ว่า อาจจะทุกคนทุกบ้านกิน 100% ก็ลดลงมานะจ๊ะ เพราะว่าก็ด้วย มันมีโรคระบาดอะเนาะ คนก็เลยจะระมัดระวังกันจักหน่อยนึง เนี่ยจ้ะ สินค้า ที่เรา ได้ทำการจัดเตรียมนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือปิดร้านไว้นะเนาะ แล้วก็จะมี ลูกค้านะจ๊ะมาเรียก กดออดเรียกนะจ๊ะ เราก็จะจัดสินค้าเติมสินค้าข้างในร้านกับลุงมนสองคนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มาถ่ายกับพี่น้องได้ดู วันนี้ก็พวกขนมปัง ปลาลงปลาร้าอะไรนี่ก็ออกดีจ้ะเนี่ย ปลาร้าขวดเนาะ ขายดีจ้ะ คนไหนที่เขามาแต่ต่างจังหวัด เขาก็มาซื้อกลับ ยกแพ็คก็มี 3-4 ขวด 2-3 ขวดก็มีจ้ะ เอาไปตำส้มตามชอบเนาะ ว่าใครชอบรสไหนก็รสนั่น แล้วก็อีกอันนึงคือกล้วยฉาบ อันนี้เป็นกล้วยฉาบแบบโบราณเลยจ้ะ เขาฉาบแบบ คลุกน้ำตาล น้ำตาลก้อน น้ำตาลนั่น น้ำตาลกวนเนาะ แล้วก็มาโรยมาคลุก คือจะบ่ได้ใส่เนยนะจ๊ะ อันนี้คือฉาบแบบโบราณ จะชิ้นหนาๆ จักหน่อยนึง ถ้าเกิดฉาบสมัยใหม่นี่เขาจะใส่เนย ใส่น้ำตาล ใส่ แบบชิ้นก็จะบางๆอะเนาะจ้ะแต่อันนี้คือฉาบแบบโบราณมันอร่อยไปอีกแบบนึงคือกันจ้ะรสชาติ แล้วก็เป็นแคบหมูกากหมูนะจ๊ะอันนี้มันเป็นหนังหมูพองเนาะ ก็รสชาติใช้ได้คือกัน แล้วก็ประเภทถัดมาที่เป็นอาหารคู่ครัวเรือนเลยที่ คนจะนิยมมาซื้อไปติดครัวเรือนให้กับพ่อแม่พี่น้องในบ้านเจ้าของก็คือไข่จ้ะ ไข่ มาซื้อไข่เนาะแล้วก็ มาซื้ออาหาร แห้งพวกอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ไปไว้ติดบ้านคือเหมือนกับว่า มาเติมเต็มครัวเรือนให้มันเต็มนะเนาะ ตอนนี้เราก็ มาพาชมฝั่งนี้นะจ๊ะ สินค้าประเภท เครื่องใช้ทำความของทำความสะอาด ตัวนี้ก็จะขายดีจ้ะ เขาจะเอาไปใส่บาตรสังฆทานแล้วก็จะมีลูกหลานกลับมาเนาะก็จะมาทำความสะอาดให้พ่อให้แม่ ก็มาซื้อพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาซักผ้าอะไรเงี้ยจ้ะ เราก็มีไว้บริการนะเนาะ นี่ก็มาถ่ายกับพี่น้องได้ดูนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะจ๊ะเด้อเดี๋ยวไปจัดสต็อกขายของกันก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า